สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงวาเลนไทน์ค่ะ ชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง ก็ขอ Happy Birthday ชาวมังกรที่มีวันเกิดในช่วงนี้ แล้วก็ขอ Happy Valentine ด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสุขกับญาติพี่น้อง ความสุขกับบริวาร ความสุขกับเพื่อนได้นะคะ และความสุขกับคู่ด้วยนะคะ ชาวมังกรค่ะนะคะ ในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ทับลัคนะคะ จะทับลัคนาคุณไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ในหลายท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้า นะคะอ่าบางท่านเดินทางไปติดต่องานนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานได้นะคะ อ่าส่วนช่วงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนมรณะ ระวังในเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายนิดนึง เอ่อเกี่ยวข้องกับระบบสายตาความดันโลหิตต่างๆนะคะ ช่วงนี้ชาวโสดจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ บางท่านก็จะมีโอกาสได้พบรัก เอ่อบางเคสนะคะ ก็จะมีโอกาสเอ่อพบรักทางไกลได้นะคะ อะไรอย่างนั้น เอ่อพบรักจากการเดินทาง พบรักจากการติดต่องานได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วน คนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย ธุรกรรม นะคะ อะไรที่ร่วมกัน ทำอะไรร่วมกัน การเงินร่วมกันนะคะ คนที่มีคู่เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะนะคะ คนที่มีปัญหาความรักก็ระวังความทุกข์ใจเนาะ นะคะ ระวังความทุกข์ใจด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ช่วงวาเลนไทน์คู่รักครอบครัว นะคะ เงินเงินทองทองอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงิน หรือการจัดการอะไรเอกสารไปเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ หรือค่าใช้จ่ายการเงินกับบ้านกับบริวารนะคะ ตรงนี้ได้กับบ้านและกับบริวารค่ะ นะคะ ค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับ ทำบ้านใหม่ได้ไหมได้นะคะ ตรงนี้ทำบ้านใหม่ก็ได้ หรืออารมณ์ประมาณว่า ไปเกี่ยวกับบุตรกับบริวารโดยตรงนะคะ กับบุตรกับบริวาร ส่วนบางท่านระวังปัญหานิดนึงนะคะ ระวังปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาความอึดอัดคับข้องใจกับ เอ่อเขาเรียกว่า กับ บริวารเพื่อนร่วมงานได้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ อ่าใครอยากจะทำบ้านมีโอกาสได้ทำบ้านนะคะ บางท่านมีโอกาสได้ปรับปรุงต่อเติมบ้าน ขยับขยายบ้านได้หมดเลยค่ะ นะคะ อ่าส่วนบางท่านจะมีในเรื่องของโชคบ้านด้วย โชคทรัพย์สินได้นะคะ โชคบ้านโชคทรัพย์สินของชาวมังกร นะคะ ส่วน เอ่อจะมองในมุมมองว่า บางท่านก็ได้งานใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะได้งานใหม่ๆดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ของคุณได้ตำแหน่งมหาอุดบางท่านได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะในช่วงจังหวะนี้หรือคุณกำลังจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆอ่ะ ได้ทั้งนั้นนะคะกำลังจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะอยากจะเปิดร้านค้าร้านขายนะคะต่างๆก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ดีด้วยของชาวมกรนะคู่รักครอบครัว นะใครรอเงินอะไรอยู่ใครรอเงินอะไรอยู่ <laughs> อ่าเรามองว่าคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องเอ่อรอเงินอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างนะคะอ่า ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ เอ่อจะมองในมุมมองว่าถ้าไม่ใช่รอเงินก็จะตัดสินใจแล้วล่ะการลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เอ่อช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของ ความใจร้อน นะคะถ้าไม่ใช่สุขภาพจะเป็นความใจร้อนนะคะอารมณ์หงุดหงิดอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ อ่า สำหรับจะความใจร้อนตรงนี้เป็นใครก็ได้นะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหกับคู่กับครอบครัวอย่างเดียวนะคะไม่ใช่มันเป็นความใจร้อนได้นะคะตรงนี้อารมณ์หงุดหงิดได้อารมณ์สวิงได้ นะคะ อารมณ์แบบว่าพร้อมฉันพร้อมเขาเรียกอะไรฉันพร้อมไฟอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะของชาวมังกร สำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะคะบางท่านเนี่ยห่างเหินกันมาแต่ก็รอการจัดการรอการเคลียร์เคลียร์ทรัพย์เคลียร์สินเคลียร์อะไรก็ว่ากันไปสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันแต่บางท่านจะมีปัญหา ทุกข์ใจ นะคะ ทุกข์ใจในเรื่องอะไรค่าใช้จ่ายการเงินหรือการเงินที่อะไรที่มันร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะ ส่วนในบางเคสเนี่ยจะมองแค่ว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยกับการพยายามพยายามในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายรองรับอารมณ์บ้างหรือเป็นฝ่ายที่แบบว่าส่งเสริมเขาบ้างอะไรอย่างนั้นอ่ะบางท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยล้าเอ๊ะเราเหนื่อยล้าแล้วเรายังเสียเวลาอีกความรักเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกเขาก็ยังบางทีเขาของคุณ เอ่อเรียกว่า ยังไม่พร้อมอะไรอย่างนั้นอ่ะนะคะก็ได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้บางท่านจะห่างเหินจะมองว่าช่วงนี้งอนๆก็ได้แค่งอนๆห่างเหินไม่คุยคุยแล้วทะเลาะอะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะนะคะแต่บางท่านกำลังเว้นระยะตัดสินใจที่ถอยห่างคือเว้นระยะห่าง ไม่อยากจะติดต่อไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะเจอปัญหาอะไรมากกว่านี้ ทีนี้เรามาดูคนของคุณกันค่ะเป็นยังไงบ้างคนของชาวมังกรแฟนของคุณนะคะ แฟนมังกร เออหลายๆคนนะที่อยู่กินกันนะจะมีในเรื่องของนิติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ต้องจัดการนะคะคนที่อยู่กินกัน นิตินัยนิติกรรมอะไรแบบแบบนั้นได้หมดทรัพย์สินสินทรัพย์ที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสาง นะคะต้องจัดการต้องสะสางด้วยส่วนในบางท่านที่เป็นแค่แฟนกันคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่มันจะมีโอกาสชัดเจนนะคะตรงนี้บางท่านที่เปราะบางแล้วก็บางท่านช่วงนี้ก็ ก็เรามองว่าฝั่งเขาอ่ะเขารู้สึกว่า เขาอาจจะมีพฤติกรรมแปลกๆก็ได้หรือเขาอาจจะรู้สึกต้องตัดสินใจที่ว่าเฮ้ยเขาอยากจะลองคุยกับคนอื่นใหม่ๆอะไรอย่างนั้นก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะใครที่ เริ่มรู้สึกว่าแฟนมีทางเลือก จะมองในมุมมองว่าคุณก็สังเกตเอาว่าทำไมช่วงนี้ปฏิกิริยาการโต้ตอบหรือช่วงนี้เขาเย็นชาช่วงนี้เขาเฉยชานั่นแหละค่ะเขากำลังจะมีทางเลือกนะคะคนของคุณหรือเขาต้องการทางเลือกใหม่ๆว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ากันได้ดีคุยกันแล้วรู้เรื่อง นะคะหรือมีการส่งเสริมกันและกันนะคะดวงเข้ากันได้อะไรอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน อนาคตอันใกล้ สำหรับคนที่มีปัญหา คนโสดรอสักครู่นะคะ พยายามจะทายคนมีปัญหานี่น้อยๆแล้วล่ะ จะไปโฟกัสคนโสดละ เพราะปีนี้ต้องเป็นปีเปลี่ยนแปลงบ้างละ การสิ้นสุด นะคะแต่บางท่านแค่มีปัญหานะ บางท่านแค่มีปัญหาก็อาจจะหมายถึงอะไรอ่ะ จะกลับมารักกันใหม่ๆจะกลับมารักกันแบบเดิมมันก็ค่อนข้างน่าจะเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากแต่บางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย ไม่แน่นะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่แน่บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันได้นะคะนั่นคือสำหรับคนที่ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะมันอาจจะยังต้องมีการสื่อสารการพูดคุยกัน ในเรื่องของความรับผิดชอบที่มันร่วมกันถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะห่างกันก็ตามที นะคะแต่ก็ยังมีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันอยู่ก็มีหนึ่งส่วนและอีกหนึ่งส่วนก็จะมองว่าคนที่มีปัญหาความรักของชาวมังกรบางท่านเนี่ยอยู่ในปัญหาของความรักที่แบบว่าคุณต้องการแค่ความชัดเจนแต่ถ้าในเมื่อเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแล้วคุณเนี่ย รู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็ support ละคุณก็พยายามละบางทีการ support มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ support การส่งเสริมอย่างนี้ก็เรียกว่าการ support หรือรวมไปจนถึงการเงินก็เรียกว่าการ support นะคะบางท่านก็จะรู้สึกได้อะว่า เราแบบเนี้ยมันไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่เลย นะคะแล้วเขายังมีการ เปลี่ยนแปลงไปอีกหรือเขามีอะไรที่ปกปิดหมกเม็ดอะไรกับคุณอีกเราก็มองว่าคุณก็จะรู้สึกว่า อืมเขาเว้นระยะห่างคือหนทางที่ดีกว่าคือที่ดีกว่านะ นะคะที่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุยกันหรือพูดคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทะเลาะกันอยู่หรือที่ไม่เข้าใจกันอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นก็ต้องรอจังหวะรอจังหวะที่อะไรที่แบบว่าใจเย็นกันแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่าไหมนั่นคือคนที่แค่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนใครที่มีปัญหาเลยเถิด เกินแล้วหมายถึงอะไรก็หมายถึงการสิ้นสุดการจบ นะการจบการสิ้นสุดการเริ่มต้นใหม่กลับมาทบทวนแล้วตัวเองอยากจะเริ่มต้นโอกาสใหม่ดีกว่าไหมถ้าความรักมันเป็นแบบนี้ถ้าความรักมันเป็นทุกข์ถ้าความรักมันอึดอัดเพราะเราไม่ได้รับความชัดเจนสักทีนึงหรือไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเขาสักทีนึงนะคะ ฝั่งเขาค่ะ ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดอยากจะเริ่มต้นใหม่ การยืนยันของเขาแบบนี้ เขารู้สึกว่า ทางเลือกใหม่มันยังมีหวังมากกว่า แต่ถ้าแบบว่าต้องมาคุยกันต้องมาคบกันต่อให้เขาเป็นฝ่ายผิด นะคะต่อให้เขาเป็นฝ่ายผิดที่เขาอยากจะเลือกทางเลือกใหม่แต่เขาก็ยังยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าเขาก็อยากจะทางเลือกใหม่ นะคะเหมือนกับว่าคนหมดไฟคนหมดใจ อารมณ์ประมาณนั้น <coughs> ไม่หมดไฟไม่หมดใจเขากับคุณมีปัญหาทะเลาะ วิวาทะต่อกัน บางท่านลงไม้ลงมือนะ บางคู่ลงไม้ลงมือนะคะ เพราะคนหมดไฟหมดใจอ่ะ คุณไปซักไซไล่เลียงเขาก็หมดไฟหมดใจ หรือเขาอาจจะคิดว่า ในบางเคสไม่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือแต่ก็หมายถึงว่าเขาหมดใจ นะคะเอ่อเขาก็ต้องการเริ่มต้นใหม่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเขาต้องการความความสำเร็จอะไรของเขาบางสิ่งอย่างหรือเขาคาดหวังกับใครบางคนที่สามารถสร้างให้ชีวิตของเขามีความสำเร็จได้นะคะเราก็มองว่าน่าจะแยกย้ายนะเท่าที่เห็นนะ มองในอีกหนึ่งมุมมองถ้าจะให้กลับมาดีต้องให้ลดลาวาศอกในเรื่องของอารมณ์กันนั่นคือมองในมุมดีสำหรับคนที่แค่ทะเลาะกันเฉยๆ ชาวโสดค่ะมกร โอ้โหโสด อืมความทุกข์อยู่ในใจหรือเปล่าอ่ะอาทิตย์ทับลักษณ์เนี่ยมันเป็นความร้อนรุ่ม อืม กับปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาชาวโสด อยากจะให้ปล่อยวางกับปัญหาบ้างอย่าไปยึดติดกับปัญหาอยากให้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เขาฟ้องมาอยู่แล้ววัน ก่อนหน้าที่คุณไม่ได้เจอเขาคุณทำไมคุณอยู่ได้คุณยังทำไมคุณยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองได้แล้วทำไมตัวเองตอนนี้ไม่กลับมามีความเชื่อมั่นตัวเองปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆไม่มีใครรู้อนาคตไม่มีใครรู้ชะตาวันข้างหน้าชาวโสดต้องเริ่มใหม่และบางท่านมีโอกาสใหม่ๆความรักทางไกลทางเลือกใหม่อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ก็ยังมีโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสความรักนะคะตรงนี้ก็ฟ้องขึ้นมาแบบนี้ว่าคุณไม่ได้ชัดเจนหรอกแต่คุณก็ยังมีโอกาสนี่ในเรื่องของความรักถ้าคุณจะลองเริ่มต้นใหม่อย่าไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตส่วนบางท่านมีเข้ามาแล้วนะคะ อ่ามีเข้ามาแล้วกำลังศึกษาดูใจกันกำลังเรียนรู้ใจกันรู้นิสัยใจคอกันด้วยแต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เท่าที่เห็น ก็น่าจะต้องค่อนข้างใช้ระยะเวลา นะคะเพราะดาวประจำตัวของดาวเอ่อของชาวมังกรนี่คือดาวเสาร์ด้วย นะคะคือดาวเสาร์ด้วยการตัดสินใจจะเปิดใจกับรักใครใหม่ๆเนี่ยก็ไม่น่าจะ รวดเร็วง่ายดายนักนะคุณอาจจะต้องรู้สึกให้ได้ว่าคนคนนั้นต้องมาส่งเสริมกันต้องมาร่วมสร้างความเจริญกันเขาต้องส่งเสริมคุณได้ นะคะ คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนา คนต่างถิ่นแดนไกลคนมีตำหนิ แต่บางท่านก็ยังไม่พร้อมเปิดใจนะรู้สึกว่ามีเข้ามาคุยแต่คุยแบบลงลวงลวงอะอารมณ์ประมาณว่าลวงลวงไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็บอกว่าคุยก็คุย นะคะแต่ก็ไม่ได้ยังอะไรมากมาย แล้วก็บางเคสก็ยังรู้สึกว่าคุยแบบว่า ตัวเองก็ยังยังรู้สึกอะว่า ยังเอาแน่เอานอนกับ ความรู้สึกตัวเองไม่ได้นะคะ ส่วนในบางท่านก็จะมีในเรื่องของการหวังคนเก่าเข้ามายังมีหวังแบบนั้นอยู่เลยอะ แล้วก็บางท่านก็ไม่ใช่แค่หวังก็อาจจะมีโอกาส เช่นกัน แต่เราก็มองว่าโอกาสตรงนี้มันน้อยเท่านั้นเอง นะคะโอกาสมันน้อยบางท่านได้คนเก่าแต่ถ้าใครได้เพื่อนเก่า คนรู้จักเก่า มีโอกาสค่ะนะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าเนี่ยก็น่าจะมีโอกาส รักทางไกลรักเก่าเข้ามาได้นะคะคนรู้จักเก่าๆได้ แต่ถ้าเก่าบอกแล้วว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสพัฒนาหรือเปล่า จะมีอะไรที่มันชัดเจนในเรื่องของความรักหรือเปล่า เพราะบางท่านก็ถ้าคนเก่าเข้ามาคุณก็ต้องการความชัดเจนแต่ถ้าคุณเป็นแต่ถ้าคุณยังหวังคนเก่าเข้ามาก็มองว่าช่วงนี้คุณอาจจะไปนึกถึงเก่าๆเท่านั้นเอง นะคะ และบางท่านได้พบคนไกลด้วยชาวมกรมีเกณฑ์การเดินทางนะมกรดาวอาทิตย์ยังทับรัก พบรักพบรักต่างถิ่นแดนไกลพบรักจากการเดินทางใดๆก็ได้พบรักมาจากการติดต่อเจรจาการงานได้ นะคะธุรกิจที่คุณต้องไปติดต่องานอย่างเงี้ยงานที่คุณจะต้องไปติดต่อสื่อสาร ก็จะมีโอกาส การตัดสินใจเริ่มต้น มีสองทางเลือก หนึ่งการปล่อยวางเรื่องราวในอดีตแล้วก็เริ่มต้นใหม่ กับอีกหนึ่งทางเลือกคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังคาดหวัง นะคุณยังคาดหวังส่วนในบางเคสนะคะมีโอกาสความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะตรงนี้ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเข้ามานะคะหรือคุณต้องติดต่องานงานที่ไปเกี่ยวข้องกับสายงานแบบไหนอ่ะ องค์กรองค์กรใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นอ่ะก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาส แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ไม่ใช่โอกาสเข้ามาแล้วเป็นแฟนเลยโอกาสมีเข้ามาแต่ต้องดูกันนะคะเขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆเพราะคุณก็ยังรู้สึกถึงความไม่มั่นใจกับคนที่เขาเข้ามาเพราะคุณต้องการคนที่ หนึ่งแหละหน้าที่การงานต้องเด่น นะคะอ่า หน้าที่การงานต้องมั่นคง คนที่เข้ามาส่งเสริมกับคุณร่วมสร้างความเจริญกับคุณโอกาสอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเกิดขึ้นบางคนก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ก็หมายถึงอะไรล่ะก็แค่ว่าเพิ่งเข้ามาเฉยๆแต่ยังแบบว่ามันยังไม่ชัดเจนหรอกในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่เห็น แต่บางท่านก็โชคดีนะได้พบรักต่างต่างถิ่นแดนไกลนะเข้ามาเอื้อผลประโยชน์คุณนะรักสายเปย์ก็มีนะคะเนี่ยรักสายเปย์รักต่างถิ่นแดนไกลคนมีตำหนิอะไรใดๆก็ได้รักต่างเชื้อชาติต่างศาสนา นะคะชาวโสดก็จะมีโอกาสไม่ใช่บอกว่าไม่มีแต่โอกาสตรงนี้มันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเอง นะคะก็ต้องคุยคุยกันไปค่ะ นะคะคุยคุยกันไปส่วนบางท่าน มีอดีตเป็นบทเรียนละตอนนี้ฉันทำงานหาเงินฉันต้องการเงินอย่างเดียว นะคะต้องการแต่เงินค่ะ นะคะส่วนในบางเคสจะมีเพื่อนเก่าเข้ามาด้วยค่ะ นะคะเพื่อนเก่าๆคนรู้จักเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆอะไรอย่างนั้นจะเข้ามานะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ระวังนิดนึง ปัญหาเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือกมีคนอื่นเข้ามานะคะตรงนี้รักลุ่มหลงมัวเมาได้อย่างเงี้ยรักทางเลือกได้รักทับซ้อนได้ได้ทั้งนั้นนะคะแต่บางท่านก็รู้มาสักพักแล้วก็จะตัดสินใจนะคะบางท่านก็จะตัดสินใจด้วย ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวมังกรในเรื่องของความรักช่วง เอ่อสิบห้าวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ก็จริงๆแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของวันเวลาแห่งความสุขถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเปิดใจหรือเราไม่ได้มีใครเข้ามาเลยความสุขเราแบ่งปันให้กับญาติพี่น้องได้คนใกล้ตัวได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ได้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยสำหรับใครเพิ่งเจอก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาค่อยๆคบค่อยๆคุยนะคะคนที่ใช่เดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกเองว่าใช่คนที่ใช่ก็ต้องเข้ามาส่งเสริม นะคะของชาวมังกร ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในช่วงวาเลนไทน์นะ ขอให้มีความสุขจริงๆค่ะ ขอให้เขาเรียกว่าอะไรอะใครที่มีปัญหาตกลงกันได้ คุยกันได้นะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์สื่อสารกัน อารมณ์ทำให้พังทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ